เย็ดลูกมีก็ไม่บอก โอ้โคตรเท่ ลาวาบักบริการเติมเพชรในเกม Free Fire ถูกประหยัดปลอดภัยมีบริการเติมเกมอื่นและบัตรเติมเกมต่างๆใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ โชว์เคไปก่อน เฟี้ยวเฟี้ยวเย็ดลูเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ยมีคน Booyah เฮ้ยมีคน Booyah มีคน Booyah นี่มันเนื้อคู่นี่มันเนื้อคู่ นี่มันเนื้อคู่เอา Booyah ด้วย Booyah ด้วยครับ แล้วก็พูดไปเลยว่า เนื้อคู่ นี่มันเนื้อคู่ โชว์ Booyah ไปทีหนึ่ง คุกเข่าคุกเข่าเอาคุกด้วยเอาคุกด้วยอะทำอะไรทำตามครับทำอะไรทำตามครับผม หัวแมงสาบ อันนี้คือหัวแมงสาบเหรอฮะ อะไรคือหัวแมงสาบ อะไรคือหัวแมงสาบวะผมไม่เก็ตว่ะ อะไรคือหัวแมงสาบ Booyah ไป วิ่งเหมือนโปเลยใช่พี่ตันโปเองพี่ตันโป นู่นอ๋อคนนี้เหรออ๋อคนนี้ what the fuck อ๋อหมายถึง หัวแมงสาบคือเนื้อคู่เขาเหรอ what อ๋อ เรียบร้อยอ๋อแฟนเหรอ อ๋อแฟนเหรอ ขอบคุณ155ดวงจากน้องเบลด้วยนะครับ บอเอา นี่ไงบูย่าไปทีหนึ่ง เราจีบเธอได้เป้า เราจีบเธอได้เป้า เอาดิเอาดิโอ้โหนี่เราเข้าห้องผิดนะเนี่ยคุณผู้ชมเราจะได้จีบสาวซะแล้ววะอะไรครับเนี่ย นี่เราสาวเราเข้าห้องผิดนะเนี่ย เสื้อผ้าหมดกี่เพชร หมด 2,000 เท่าไหร่วะทำไม่ได้ละ เท่าไหร่วะ เสื้อผ้าผมหมดเท่าไหร่วะผมจำไม่ได้แป๊บนึงนะทุกคน ผม แสบจมูกไม่เคยเห็นเฮ้ยแน่นอนมันชุดในตำนานรู้จักกระเป้า รู้จักชุดในตำนานนะเปล่า แน่นอนครับไม่เคยเห็นไม่แปลกครับ มีแค่แฟนที่เห็น มีแค่แฟนที่เห็นครับ คนไหนเป็นแฟนคนนั้นจะเห็นนะครับผม บูย่านี่แปลงร่างด้วยเป็นไง เลเวล2ไปดิ เลเวล2แล้วไง เอาว่ะอยู่ดีๆก็ได้แอคสาวสั่งงั้นว่ะจากที่เข้าห้องผิด ไอ้บ้าเอ๋ย กดท่าให้หมดดิ ถ้าเดี๋ยวนะคุณผู้ชม ถ้ากดให้หมด เป็นแฟนเป้า ถ้ากดให้หมดเป็นแฟนเป้า เป็นนะเป้า เคยัดเคโชว์ไปหญิงต้องการเอาปักธงไป หญิงจะให้เป็นแฟนว่ะคุณผู้ชม ท่าใหม่ไป หญิงถึงกับคุกเข่าเชด หญิงถึงกับคุกเข่าแล้วเชดว่ะคุณผู้ชม ปักกรโชว์ไปอีกนี่ไง พอไหม ยอม ไม่ยอมก็เอาเคไปด้วย ตีท่านี้โคตรเท่แล้วมันจะเข้ากับปักธงพอดีเว้ยเยลู <laughs> หญิงถึงกับคุกเข่าคุณผู้ชมฮะ เป็นแฟนได้ยัง เป็นแฟนได้ยัง เป็นแฟนได้หรือยัง นี่บัตัวเอาอย่างวะ ขอวาร์ปสาวขอบคุณครับผม10 ดวงขอบคุณครับวาร์ปสาวเหรอจัดไป น้องหน่วย มันบอกผมกาก ท่าน ตัวข่อยแล้ว ตัวข่อยแล้ว
Nope.
ตัวข่อยแล้วเจ้าเนี่ย ใส่บอกเนี่ยเป็นแฟนครับ ตอนนี้พี่ขายเสื้อครับเสื้อขายอยู่ครับผมแต่ไม่ใช่ตรงนี้นะครับเสื้อที่ขายอยู่ตอนนี้เป็นยังไม่เรียกขายเรียกว่า pre-order แล้วกัน ครับผมนะเสื้อมันจะมาวันที่ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกยืมทำคลิปได้ไหมไม่คุยกับคนดูก่อน เสื้อมันจะมาวันที่20นะผมนะจะมีตัวนี้เป็นแมสครับผมนะนี่ฮะอันนี้จะเป็นแมสนะมันจะเป็นลายนี้ครับผมนะอันนี้จะเป็นแมสนี่ถือว่าโปรโมทไปเลยครับเสื้อ450 บาทนะครับผมนะ100 คนแรกจะแถมแมสตัวนี้นะผมนะส่วนเสื้อจะเป็นแบบ หาก่อนเสื้อจะเป็นแบบนี้นะผมนะนี่คือเสื้อนะครับนี่คือเสื้อนั่นคือเสื้อนะครับแล้วก็นั่นคือแมส นะครับใครที่ซื้อ100 คนแรกแถมฟรีแมสไปเลยนะแมสไม่มีขาย นะครับผมนะ450นะตอนนี้รู้สึกว่ามีประมาณ40คนที่จองแล้วนะครับเสื้อมาย้ำมาวันที่20นะครับผมนะ4คนแล้วที่จองไป ไม่ใช่4คน40นะครับผมนะเหลือเกินครึ่งอยู่ครับผมนะใครอยากสั่งซื้อก็ทักเพจมาแล้วกัน เป็นแฟน ได้ปะ อ้าวเขาเศร้าอะไรวะ เขาเศร้าอะไรวะคุณผู้ชม กำลังขายเสื้ออยู่เนี่ย โชว์ไป ดีไปแดกสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ เอ้ยเฟียวปะล่าเฟียวปะล่า ยืมทำคลิปได้ไหม ยืมเราหรือยืมท่าเรา ยืมท่าเราแน่เลย ยืมเราหรือยืมท่าเราเป็นไงงงไปเดงงไปเด งงไปเด ยืมท่า ท่าอะไร เราโดนหญิงหลอกใช้หรือเปล่าเนี่ย ยืมท่าอะไรอย่าบอกนะท่าปักธง ปักธง จะ ทำลง TikTok ใช่ไหมเขาจะทำลง TikTok แน่เลย TikTok ใช่ จะทำลง TikTok ใช่ต้องถามก่อนคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเอา warp มาให้ได้ บอ story งั้นเราขอ warp หน่อยเอา warp แรกท่าปักธง นี่ไง warp แรกปักธงเอาดิ warp แรกปักธง เอาว่า เอาว่า เอาว่าคุณผู้ชม ต้องได้แล้วป่ะ ต้องได้แล้วป่ะ ต้องได้แล้ว โคตรเฟี้ยวทำก่อนค่อยเอา warp เราจะไม่โดนผู้หญิงหลอกใช้ใช่ไหมคุณผู้ชม ได้พี่ตันเป็นคนเชื่อคนง่ายครับโดยเฉพาะสาวๆนะฮะ ได้เอาไปเอาไปเลย <laughs> เอาไปเลย เอาไปเลยแป๊บหนึ่งนะเปลี่ยนชุดก่อน ถ้าโดนน้องก็ไม่หลอกไม่หลอกครับใครจะมาหลอกพี่ได้ถามจริง เห็นพี่เป็นคนโง่เหรอครับ ทุกคนเห็นพี่เป็นคนโง่เหรอพี่ไม่ได้โง่นะทุกคนเพราะฉะนั้นจะไม่โดนหลอกทุกคน จำคำพี่ตันไว้เราจะไม่โดนหลอกทุกคนแป๊บพี่เฮ้ย เราน้องเป้า เราน้องเป้า เพิ่งอายุ15 14แล้วกัน14เอง หล่อจัดครับเขาบอก ธรรมดา ทีนี้ผมต้องทำไงต่อเนี่ย ต้องทำไงต่อ หล่อแล้วต้องทำไงต่อ ออกพี่มันไม่ต้องออกก็ได้เว้ยมันปรับใหม่แล้วทุกคนไม่รู้หรอมันอัปเดตแพทใหม่ทุกคนน่าจะรู้กัน จริง สวัสดีพี่ตันสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับสกาหมดกี่เพชรสกาหมด 14,000 เท่ากับ AK ครับ สกากระบอกนี้หมด 14,000 นะครับผม คลิปอัพไปแล้วนะเพิ่งอัพวันนี้ด้วยสำหรับคลิปไปดูกันได้ครับ ดูคลิปสุ่มคลิปอัพได้ครับผมนะ AK ตัวนี้ก็ 14,000 เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมีคลิปในเพจให้แล้วกัน เอ้ยโคตรเฟี้ยวอันนี้หมด400ครับท่านี้หมด400ครับผม ท่านี้ฟรีนะครับ ปักธงน่าจะ 80,000 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะแต่ได้มาเป็นปีแล้วแหละ1 2 3ปักธง ฮึบ เอา พี่เปิดไมค์ไหม พี่เปิดไมค์เลย ไม่งั้นไม่จบอ่ะวันเนี้ย ผมรอวาร์ปอยู่นะคุณผู้ชมผมรอวาร์ปอยู่เนี่ย พี่เปิดไมค์เลยผมฟัง พี่เปิดไมค์ได้เลยครับผมฟังนะครับหน้ากากดำ แป๊บแป๊บ เล่นตัวเล่นตัว เล่นตัว ผู้หญิงคนนี้ เล่นตัวเหลือเกินแต่เราต้องยอมคุณผู้ชมครับเพื่อวาร์ปครับ เราต้องยอมเพื่อวาร์ปคุณผู้ชมฮะ เด็กๆเราจะได้วาร์ปแป๊บๆได้ครับ คนดูเราก็รอเนาะ
ฮัลโหลน้องได้ยินไหมอะ
ได้ยินครับเฮ้ยเสียงน่ารักด้วยเสียงน่ารักด้วย
เอาเอาสัตว์เลี้ยงออกได้ไหม
เอาสัตว์เลี้ยงออกได้ไหมโอ้โห ต้อง ได้ครับพี่ พี่บอกอะไรผมทำหมดครับตอนนี้
นะ
ได้ครับ
นะ หนึ่งสาม
ได้เป้าได้เป้าพี่ได้เป้า
สี่
ยีดว่ะยีดว่ะ ได้เป้าได้เป้า ได้ไหม
โอเคโอเค
เฮ้ยเทคเดียวผ่านเลยเหรอ
ได้ได้
เฮ้ยเทคเดียวผ่านเลยเหรอวะอะไรมันจะง่ายขนาดนั้นวะเฮ้ย พี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเอาแบบ น้องน้องเอาท่าฟ้าแล้วแบบเข้ามาท่าปักธงเพราะว่าท่านี้ของพี่มันนานจริง ได้ปะ
อีกรอบ อีกรอบอีกรอบ อีกรอบอะไรนะ <laughs> อะไรนะ
โอเคโอเคมา
อีกรอบ
หนึ่ง
โอเค
หนึ่งสองสาม
สองสาม แล้วก็ปักธง เจ็ดลูก
เจ็ดโอเคโอเค ได้ละ
พี่ครับ พี่ครับ
ขอบคุณนะบ๊ายบาย
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งวับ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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อายุ14ว่าฟ้าน
อย่าพึ่งพี่วับผมอยู่ไหนพี่
อ่าฮะว่า
วับผมด้วยวับผมด้วยวับผมด้วย วับให้ผมด้วยพี่อย่าเพิ่งมาต้มผมผมไม่ใช่ไก่ครับ จะมาหลอกใช้ท่าฟรีๆได้ไงครับน่ารักน่ารักคนนี้พี่ซันบอกเลยว่าน่ารักฝุดๆเดี๋ยวนะ image ตรงนี้ image ตรงนี้ image แล้วก็ อันนี้รูปพี่โมแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ ออกไปก่อนเอาออกไปก่อน อ่ะนี่คือรูปเขานี่คือรูปเขาครับ ได้ เดี๋ยวผมเปิดให้ <laughs> เขาบอกว่าไปแล้วว่ะ ดูดิทุกคน พี่กลับมา พี่กลับมาผมยังไม่เปิดวาร์ปพี่เลยผมเปิดแค่รูปพี่เนี่ย ไม่นะ พี่เอาธงผมไปแล้ว ไม่นะพี่กลับมาเดี๋ยวนี้ทุกคนจะจอยในห้องด้วยป่ะครับจะได้เปิดในห้องให้คนดูด้วยวันนี้ พี่ตันเข้าโซนประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะ ชั่วโมงครึ่งแล้วก็แรงชั่วโมงครึ่งแล้วกันครับครึ่งครึ่งแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ตันไต่ขึ้นแดงใหม่ เฮ้ยเฮ้ย what เฮ้ยผมโป อ่อนอ่อน อะไรวะ อ่อน อ่อนอ่อนอ่อน what the fuck อ่อนอ่อนอ่อน อ่อนอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรกันวะ มีคนทำบั๊กยังไงอะอ่อนอ่อนโอ้เรียกผมว่า the Flash I am the Flash I am the Flash I am the Flash โอ้โหโอ้โห the Flash bang Flash Flash อ๋อ Flash อ่อนอ่อน อ่อนอ่อนอ่อนโอ้ I am the Flash I am the Flash I am the Flash โอ้โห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  โอ้ shit อยู่ไหนวะเนี่ย อ่อนอ่อน I am the Flash โอ้โห เดี๋ยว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 อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหตกน้ำ ฟุบผมอยู่ที่ไหนผมอยู่ที่ไหน เฮ้ยผมอยู่ในน้ำตรงนี้โอ้โหว่ายยาวเลยกูทีนี้ พี่ลิ้นโปทำไมครับใช่ครับพี่ลิ้นโปเองครับ ออน I am the Flash I am the Flash ไปไหนครับอยากไปไหนครับบอกพี่ครับเดี๋ยวพี่จะพาไป โอ้โห ออนออนออน I am the Flash ครับพี่โปแบบเสกของด้วยนะรู้เปล่าเอาเป้าแบบโปแบบเสกท่าด้วยนะเนี่ยมีท่าปักธงด้วยนะเอาเป้า เนี่ยเอาไหมเอาไหมเอาท่านี้ด้วยไหม เฮ้ยเอาเป้าเอาเป้าเอาเป้าเอาท่านี้ด้วยเป้าพี่ซันมีท่ามังกรด้วยนะเอาไหมเอาไหม เออโปรนี่คือสามารถเสกท่าได้ทุกท่าเลยนะเว้ยรู้เปล่า เออดูดิดูดิ มีทุกท่านะมีทุกท่านะบูย่าก็มีนะ เอาเป้าเอาเป้าเอาเป้า ออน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  ไอ้ the Flash I am the Flash bang Flash Flash โอ้โห Flash โอ้โหโอ้โหโอ้โห กูพอแล้ว <laughs> เป็นไง ราชาโป้ รู้จักราชาโป้หรือเปล่า ไปละ ปวดหัวกับห้องนี้ชิบหาย อะไรวะเนี่ยไหนๆเราก็มาสายหล่อละเราเอาให้สุดคุณผู้ชมฮะ ของใหม่ฮะ ไหนๆก็ไหนๆเราต้องโชว์ให้สุดดิวะคุณผู้ชม ทั้ง AK ทั้ง AK แล้วก็ทั้งสกาแล้วก็กระเป๋า สามเลยปุ๊บไปเลย นี่ไง โอ้มันบังมาไม่ได้กระเป๋าออก นี่แบบนี้ไปเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะ เฮ้ยคนนี้มีท่าบูย่าด้วย คนนี้มีท่าบูย่าผมเห็นเขากำลังจะยกอย่างเงี้ยเขากำลังจะยกบูย่า เฮ้ยเอาว่ะโอ้โหคนดูกูแอคแล้วว่ะทีนี้โอ้โห เอาว่ะเอาว่ะมีคนมาลุมว่ะ มีคนมาลุมโอ้โหท่าเคกันยับยับคนดูผมอะผมบอกเลยท่าเคกันยับยับ เหมือนนัดกันมาเหมือนนัดกันมา <laughs> เหมือนนัดกันมาสุดๆเหมือนนัดกันมาสุดๆบูย่าโชว์ไปทีเอาบูย่าผมก็มี เอาเขาบูย่าแล้วเขาออก
Nope.
เราไปกดดันเขาเกินไป เราไปกดดันเขาเกินไปคนนี้บอกว่าขอท่า AK จัดไป ไม่กดแอคท่าบูย่าออกเลยคุณผู้ชม เราไปกดดันเขาเกินไป
Nope.
แถมให้ท่าสกา หล่อเท่คนนี้บอกแถมท่าสกาไป ถึงกับคุกเข่าถึงกับคุกเข่า โอ้โห ไม่พอแถมบูย่าให้ด้วย เอาว่ะเอาคนที่บอกอ๋อไม่ไหวแล้วครับ ไม่พอปักธงไป ต่อไปคุณผู้ชมไหนๆก็ได้แอคแล้วว่ะแอคให้สุดแอคให้สุด ได้แอคเราแอคให้สุดครับเกินคนที่บอก ไหนๆก็ได้แอคแล้วว่ะโอ้โหเรายืนคู่กับคนดูเรา3 2 1กด เดี๋ยวโอ้โหมาเต้นข้างหน้าเจ็ดเคคนเท่ โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดถือว่าทำดีทีมงานนี้ ทำดีทำดีตั้งคิวมากเดี๋ยวได้อยู่ในคลิปพี่ซันแน่นอน ขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้โหน่ารักน่ารักน่ารักคนดูเราน่ารักจัดเลยพอจะจีบได้ไหม ถามไปก่อนพอจะจีบได้ไหมวันนี้พี่ชายสวัสดีครับ พี่มีแฟนแล้วครับผมเรียบร้อย เรียบร้อยอกหักดังเปาะ อกหักดังเปาะ โอ้ยเต้นไก่ไก่ไม่ใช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 ่ต้องเต้นนี่ต้องเต้นนี่ต้องเต้นนี่ อกหักดังเปาะครับผม พี่เล่นตัวผู้หญิงไปจีบหน่อยได้ครับ <laughs> ตี ลูกน้องผมมีลูกน้องนะครับ ผมมีลูกน้องนะครับพี่ หนูเข้าใจพี่ ผมขอปักธงใส่หนูเข้าใจทีนึง มาดิครับ ปักธงสอง เฮ้ยคนนี้ใครวะ หนูแพรวโหนี่ใคร เฮ้ย มีปักธงเฉยโจโฉ ใครวะเนี่ยคนดูเราเนี่ย เอาปักธงมาจากไหนเนี่ย สุดยอด เดี๋ยวเราปักธงนะ แล้วก็ผู้หญิงไอ้นี่นะกดเคนะแล้วก็เสื้อส้มเราอะไรก็ได้3 2 1กด ให้มันได้แอคหน่อย เอาวะอย่างน้อยก็พาคนดูมาแอคอะ3 2 1กด เย็ดลูกมีก็ไม่บอก โอ้โคตรเท่ โคตรเท่ โอ้โหแถมบูย่าด้วยเอาแถมไปแถมไป ดามใจหน่อยดาวใจหน่อยมาสั้น เรา โดนเท เราโดนเท take care เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ ใครสอนภาษาไทย เรารีบพิมพ์เรารีบพิมพ์ไงเรารีบพิมพ์ไง กลัวนายไปกลัวนายไป ใครสอนภาษาไทย ใครสอนภาษาไทย เอาวะเอาวะเอาวะด่ามาด่ากลับไม่โกงว่ะแซะมาแซะกลับไม่โกง แซะมาแซะกลับไม่โกงครับ ครูตุ้ย ครูตุ้ยใช่ไหม ปักธงใส่มันแซะเก่งเหลือเกินแซะเก่งเหลือเกิน แซะเก่งเหลือเกินเราอะ เดี๋ยวโชว์ท่าเคสักทีไหม เรียกรถโชว์มาดิมาดิ เอาเอเคอีกสักหนึ่งกระบอกไป ปิดท้ายด้วยบูย่าไป ครับผม โอ้คนนี้บอกยอม คนนี้บอกยอม แตะเราเรื่องภาษาละครับ เราภาษารีบพิมพ์ให้เธอเข้าใจ ให้เธอมาดามใจเรา โอ้โหขึ้นเลยจังหวะนี้น่ารักสุดๆขนาดนี้ นะครับผม เฮ้ยเราไม่เหมารวมพี่ตันขอแบบไม่เหมารวมประเทศได้ไหมแบบเขาอาจจะเป็นคนกัมพูชาจริงที่ด่าแต่แบบให้ว่าเป็นรายตัวพี่ตันแบบไม่แบบเหมารวมแบบประเทศนะพี่ตันขอร้องนิดนึงนะครับเวลาแบบคนที่มาด่าเราอะถ้าแบบอยากด่าคืนอย่างเงี้ยที่จริงพี่ตันก็ที่จริงปล่อยผ่านนี่เลยเพราะพี่ตันแบนอยู่แล้วครับพี่ตันปิดแชทอยู่แล้วถ้าเกิดว่าแบบอยากแซะคืนแบบเฮ้ยมันด่าพี่ผมไม่ยอมอะไรเงี้ย ครับผมนะถ้าจะด่าคืนพี่ตันขอแบบไม่เหมารวมขอเป็นแบบเจาะจงรายบุคคลไป นะครับเพราะว่าเขาแย่เขาแบบไม่ได้แย่ทั้งประเทศไง นึกออกไหมเขาแย่เป็นแค่รายบุคคลมันมีอยู่แล้วครับประเทศเราก็มีคนแย่ๆประเทศเราก็มีเยอะไม่ใช่แค่แบบประเทศเขาหรอกจริงๆแบบไม่อยากให้เหมารวมเอาเป็นรายคนไปนะครับทุกคน ถ้าเป็นคนลาวก็แบบด่าเจาะจงชื่อคนเนี้ยด่าคนเนี้ยอะไรเงี้ยถ้าอยากด่าคืนนะแต่ไม่อยากให้ด่าคืนเท่าไหร่เดี๋ยวคนดูเราจะหงุดหงิดอารมณ์เสียเพราะว่าเดี๋ยวพี่ซันก็แบนอยู่แล้ว นะครับผม ขอบคุณดาวด้วยนะครับทุกคนโหดาวเยอะมากวันนี้ขอบคุณมากครับ อันนี้ก็ตกครับโสดโสดไป โสดโสดโอ้โหดูชื่อมันรับเลยเสื้อดำแน่นอนกูว่าแล้ว โอ้โหดูชื่อมัน โอ้โห ออกแล้วมันออกตาม ใครด่าพี่ผมไม่ยอมเฮ้ยอย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียสพี่ซันบอกแล้วพี่ซันแบนใครที่ด่าพี่ซันปิดแชททิ้งอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะเพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียสครับทุกคนพี่ซันยังไม่เห็นซีเรียสเลยพี่ซันยังไม่เห็นมาโวยวายว่ามึงด่ากูนั่นนู่นนี่ไม่มีครับทุกคนใครที่ดูพี่ซันจะรู้ว่าพี่ซันไม่ด่ากลับอยู่แล้วพี่ซันแค่ปิดแชท พี่ซันแบบไม่ได้ให้ค่ายพวกนี้อยู่แล้วไงนึกออกไหม เฮ้ยอย่ายุบทีมดิ
เนี่ย
สาวเมื่อกี้
ใช่ศาสตร์จริงหรือเปล่า คิวเดส4.53เลยนะ นี่ปักธงไปหนึ่งที ใส่ปืนไปหนึ่งทีคนดังบ่นี่ ผู้หญิงเหรอ นึกว่าผู้ชายสิ โชว์ปักธงไปหนึ่งที
ผมควรจะเปิดเผยตัวไหม ผมควรจะเปิดเผยตัวไหมคุณผู้ชมผมมีอะไรเล่นแล้วคุณผู้ชม แป๊บนึงนะ
แล้วก็ปักธงกลับมาอีกแล้ว
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
ไก่กัง
ฮัลโหลครับ
Nope.
ฮัลโหลครับ
มีใคร add แฟนผมไหมฮะ
ฮึ
มีใคร add แฟนผมมาไหมครับ
แอดแฟน คนไหนไก่กังเหรอ
ใช่ ผมเพิ่งเข้า ID ซ้อนเมื่อกี้
ผมไม่รู้เรื่อง เออผมไม่รู้เรื่องนะบอกไว้ก่อนผมไม่รู้เรื่องนะงานเนี้ย
ใคร add ID แฟนผมครับคนไหนคนไหน คนไหนฮะ
อ่าใครสารภาพไปดิ
คนไหนฮะคนไหน
ใคร ผมไม่รู้เรื่องนะครับผมไม่รู้เรื่องนะ
คนไหนอ่ะอันนี้เหรอเสื้อดำเหรอ เสื้อดำหน่อยฮะไป add มาได้ไงครับ
เข้าโซนครับไปเจอในโซน
อ๋อเจอในโซนเหรอไหนผมยังไม่เห็นเขาพูดเลยเมื่อกี้ คนไหนอะ คนใช่คนที่พูดอยู่ปะครับ
ไม่ไม่คนที่พูดเสื้อเขียวครับคนที่แอดเสื้อดำไปเจอ แฟนพี่ในโซนอ่ะ
อ๋อ
ใช่
ผมเพิ่งว่าอะไรไงผมเพิ่งเข้าซ้อนเมื่อกี้ เห็นแบบอยู่ในกลุ่มแล้วกลุ่มมันหลุดไงเหมือนมันค้างๆแป๊บหนึ่งอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
อ๋ออันนี้คือได้คุยกันเยอะไหมครับ
ไม่ไม่ครับก็คุยแค่ เขาก็หวัดดีจ้าน้องผมก็ดีครับกลับแค่นั้นเองครับ
ไม่คือมันนอกใจผมหลายรอบแล้วไงคนเนี้ยแฟนผมอะไม่งั้นผมจะเลิกกับมันแล้วเนี่ยถ้ามันยังแอบคุยแบบอย่างเงี้ยอยู่อะมันหลายรอบแล้วพี่ผมไม่ยอมแล้วว่ะ
อ๋อ
แต่ไม่ได้คุยกันเยอะใช่ไหมครับ
ไม่ครับก็เนี่ยเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก็ได้แต่แฟนพี่เขาอันนี้มาก่อนนะ เนี่ยหวัดดีจ้ะแล้วก็ดีครับแล้วก็อะไรอ่ะ เธอเปิดไมค์ได้เปล่า
แล้วก่อนหน้านี้ไม่มีนอกรอบเหรอครับที่แบบอยู่ในโซนอะไรเงี้ยไม่มีจีบกันเหรอ
นี่ไก่กัง ไม่ไม่ไม่มีครับไม่มี
อ่าพี่เสื้อเขียวครับ
ครับผม
ผมหยอกเล่นครับพี่ผมหยอกเล่นครับ พี่ พี่อย่าโกรธผมนะ ผมหยอกเล่นครับ
โอ้
พี่ผมหยอกเล่นนะพี่พี่อย่าโกรธผมนะผมไม่ได้จริงจังนะ
เอ้ย ไอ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 เราไอ ไอเราเข้าใจหายหมด
โทษโทษโทษพี่ ผมหยอกเล่นผมหยอกเล่นพี่ผม stream ด้วยนะพี่ ผมฝากช่องเลยช่องนี้ใช่ไปดูผมเลยเดี๋ยวนี้
เหรอ
ช่องนี้เลย
ช่องไหนอะ
ช่องนี้เลยไปเลยตอนนี้เลย
ช่องไหนอะ stream ในไหนอะ
Facebook พี่ Facebook ไปกดแชร์ผมเลยใช่ไปกดแชร์ผมเลยเดี๋ยวนี้เลย
เฟซบุ๊กเหรอ ได้ได้ได้
ใช่จริงจริงจริงไปกดติดตามให้ผมด้วยนะ ผมไปแล้วครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับผม
สงสารเสียงเปลี่ยนเลย เสียงเปลี่ยนเลย ต้องเฉลยว่ะสงสารสงสารเออแบบนี้ป่ะแบบนี้แม่งโคตรมันเลยป่ะ <laughs> ดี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  สนุกเว้ยวันนี้ สนุกจังเลย แหม <laughs> สนุกจังเลยครับ <laughs> ใครที่ดูก็เพื่อความบันเทิงนะคุณผู้ชมครับไม่อยากให้ทุกคนซีเรียสเยอะนะครับผมนะใครที่แบบอุ้ยพี่ทำไมพี่ไปทำอย่างนั้นพี่ไปแกล้งเขาทำไมก็ ขอโทษละกันนะครับผมเอาไว้เราสนุกสนุกนะเราก็เฉลยไปแล้วนะครับ